นี่ว่าจะถ่ายนะ
ปิดไฟ
ปิดไฟเลยอีกที่คาบะ
นี่
มันรอดกัน
ปี
นึกซะเปรียบแล้วหรอนึกว่าอุเปรียบแล้วหรอนึกมากีตาร์กะ อุเปรียบแล้วหรอตัวแล้วหรอ
กูถ่ายแล้ว
เอาเลยมาจะถ่ายเลยเนี่ยถ้ามันจะถ่ายนะ
ปิดทีวีได้ไหม
มันบะปีเลย
ปีบะปีบะ
ไม่บ้านเนี่ย
มามาหรอ
มากล้องไม่สวยแป๊บนึง
มานี่ตอน
มันไปไป
มาโอ้เล่ปาเนี่ยก็ไปถ่ายในมีเนี่ย
ตัวพวกมือได้ชีวิตสับปะรด
มันถ่ายรูปหนูนะ
มาวิดีโออะมา
ไม่
มา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. นี่ภาวนาดิ
อธิษฐานบะเลบะเปลี่ยนมั้ยยัน นี่แม่เนี่ย
สมาธิด้วย นี่โอ้ย เนี่ยเปิดไฟ เอาตัดเค้กเลย
ตัด
ติดรถถังขยะใคร
ตัดเค้ก คือนัดยังไม่รู้แล้วเมื่อไรที่จะมีใจ
ยังบัตรทุกแค่ได้คะแนนกระดานเนี่ย
กระดาษเนาะ
ไม่ถูกใครบะหมี่ทำไม
วันนี้วันเกิดน้องแปน้องแม่ปอ น้องแพ น้องแม่ปอกรปรณีเหรอ กรปราณี
กรปารณี
กรปราณี เออเนี่ยเจ้าบัตรประดูเนาะ ประดูมือกระปอ
เอา
มาใครเสีย
มือกระปอแปลว่าแสงสว่าง
โอ้มีห้าหมานะคะ มีห้าหมานะคะ
เอ๊ะน้ำมูก
ฮัลโหล
ตะวันแสงตะวันส่องแสง
เออ
เนี่ยหมดหัวเลยเนี่ย
กำลังตัดเค้ก
เขาบอกว่าจะได้หัวเนี่ย
เล่เล่เล่น่ะเช็คเล่เล่กันใหญ่หรือน่ะเช็คเล่กันเพื่อมาเจียโอ้น่ะเสียสิหรอน่ะเสียสิหรอ ฮะ เช็คเล่เพื่อมาเจีย น่ะเสียสิหรออีดูไม่ทราบใครชอบอี นี่ก็หมอสู้แช็คค่ะ
<laughs>
ว่าแต่แค่เราบะแม่เบานะว่า แค่เราแท้แม่มาตลอด บาบาทุกผ่านนั่นแหละแค่เราแม่มาตลอด ฮะ เนี่ยฮะปะเดือบะลอเนี่ยเต้นรัว จะป่านั้นมันรอเกือบรอสมา นะ
ถ่ายนี่ด้วย
เออ น่ะเช็คเลย
เอาชี้ถ่ายด้วย
เอา
ถ่ายด้วย ถ่ายด้วย
เค้ก เค้ก
นี่อีก ถ้าบางคนเนี่ย ถ่ายด้วย ถ่ายด้วย
พี่เขาว่าอยากได้หน้าตุ๊กตา
အမိၢ်ပှ့ၤအဂၤပှဲၤ
အပၢ်ပှ့ၤအီၤ
အပၢ်ပှ့ၤအီၤ ก็หนูถ่ายที่กล้องไง
อ๋อ มีกี่คน ทั้งผู้ใหญ่ด้วยนะ
ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါယဖိဒိၣ်ဂ့ၤ မုၢ်ကပီၤ, မ်ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်နၤ ဒိၣ်ထီၣ်ထီထီၣ်ဆူညါပၢ် မၤလိတၢ်စ့စ့, အိၣ်ဒီးဂိၢ်မီၢ်စ့ၢ်ကီး အိၣ်ဒီးစရၣ်စမါ, အိၣ်ဒီးပုၢ်ဒီးဝဲၢ် အိၣ်တၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤ ဘၣ်မုာ်ကုဖှံ မၤလိတၢ်စ့စ့,
ถ่ายเยอะๆ สิ
မၤလိတၢ်ထီထီ မၤလိတၢ်အိၣ်ဒီးခိၣ်နူာ်ခိၣ်ဘျ့လၢအဂ့ၤလၢ
အဆှံ
ကစီၣ် နစီၣ်ယဖျဲးနထီၣ်
มา เดี๋ยวนี้ก็ အခိၣ်နူာ်တကဲဝဲ
နီၢ်ဆဲးကျဲလဲၣ်ကယၤ ဖုမီၢ်ကံယၤက နစးကလဲၣ်ခါ, နဘီၣ်ထံလိၤလိၤ
เอา คุยกันเลย หนึ่งคน สองคน สามคน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 ครบ ครบ ละ เออ နဖုမး
เออ နဖုန့ၣ် နဖုန့ၣ် လဲၤပှ့ၤလၢစးဆၢန့ၣ်ကီ
อันนี้ พี่จุ๊ย
เนี่ยผมไม่เป็นไร ผมไม่กิน เอา
กินเลยครับ จะเลือกอันไหน จะเอาอันไหน เอาเหมือนหนูนี่เหรอ เออ
บอกว่าจะมาแล้วอะไร
นี่ทำไมนะเขา
อันแรกค่ะเลือกที่ใคร
นี่เหรอ หรือว่านี่ นี่เหรอ
ป้าคะ ขอ
พ่อค้า พ่อค้ากัน พ่อค้ากัน
ทำไมแล้วกันเนาะ
พ่อค้า พ่อค้าเฮ้ย
นี่เหรอ
ครับ
ดูแบบเนี้ย
ครับ พ่อน้อย พ่อน้อย เออ มะนาวก็มา หนู
จะมาแล้วครับ เลือก เลือกเอา เอาไหนเลือกเอา อีคาเซ่เย นี่ไง
ได้ครบหรือยังอะ
ครบ
ครบแล้ว
ครบแปด ครบแปดสี่กะ
นี่กะ เอา
ครบแปดสี่กะ
เออ เลย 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 แล้วเลือกนะ ฮะ
จะจ่อก็จ่อ เดี๋ยวจะปากันนะคะ
เลย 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 เลือกนะ
อุ๊ย
เดี๋ยว
นี่ เลือกเลยครับ
นี่ ท่านด้วยไปเลยครับ
สักปีเลยครับ สัตว์เลยครับ อี ปีเลยครับ ก็เก็บก็อี
เนี่ยค่ะ เนี่ย นี่ ผู้ใหญ่เรา ผู้ใหญ่นี่อะไรก็ได้เนาะ นี่ นี่หมอ แม่ตัวเชี่ย แม่ตัวเชี่ยจะมาแล้วครับ โอ้ ราดิ คุณเนาะ
จะมาใส่สตรอเบอรี่
พอเลย โอ้นะ
ครับ เบื่อ เบื่อ
หมอ จะแม่เละอีกอะ เหมือนเรื่อยๆ เนี่ย เที่ยงหัวเราจะได้หมอ
จะมาเกิดให้หลานนะครับ หมู่ปอ
เนี่ย ตั้งชื่อปอจูโน่กันแล้ว เงี้ย ไปเอากันละเนี่ย ชื่อปอจูโน่กันเลย นี่หมอ เอาลูมิว
โดนัท
เอา
กูทูแม่
อี โม เนี่ย ลูมิว ค่อยๆ กิน มีเยอะแยะอยู่
อันนี้แม่ส่งมาให้เหรอ มึงบอก โอเค ไป
ก่อน หรือว่า งั้นน่าจะแหละ